ผมชอบผีกระสือที่สุด เพราะว่าชีนั้นแหกทุกกฎเกณฑ์ที่มนุษย์ได้ตั้งขึ้นมา เนี่ยกระหังยังต้องใช้ปีกในการบินตามหลักของฟิสิกส์ หรือว่าจะเป็นผีเปรตเองที่มีเสียงสูง เพราะว่ามีปากขนาดเล็กถูกต้องตามหลักอนาโตมี แต่กระสือเนี่ยทำลายทุกกฎเกณฑ์ เพราะว่าเธอสามารถถอดหัวและไส้ออกจากตัวได้อย่างปลอดภัยอย่างไม่น่าเชื่อ ชนิดที่เรียกว่าศัลยแพทย์ของ เอ็ม ไอ ที เนี่ยยังคงต้องเก็บไปเป็นเคสศึกษา ไส้กระสือเองนี่ก็สามารถเรืองแสงได้ทั้งคืนโดยไม่ต้องอาศัยพลังงานใดๆ ชีวเทคโนโลยีขนาดนี้นาซายังทำได้แค่ฝันเลย แต่ที่เด็ดสุดนะ กระสือนี่สามารถบินได้โดยไม่ต้องอาศัยแอโรไดนามิกใดๆ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าผมจะเจออะไรแบบนี้ บอกเลยในประวัติศาสตร์การบินของมนุษย์ กระสือคือสุดยอดแห่งความสำเร็จ ถัดจากพี่น้องตระกูลลาย หรือว่าจะเป็นยานวอสต็อกของยูริกาการิน ยังความสุดยอดของเธอยังไม่หมดเพียงเท่านี้ นอกจากกฎวิทยาศาสตร์แล้ว เธอยังอยู่เหนือหลักจิตวิทยาด้วย ลองคิดดูนะ ถ้าผมมีพลังงานแบบกระสือ บินได้ด้วยน้ำหนักขนาดที่เบา มองเห็นในที่มืด และไม่ต้องการพลังงานเชื้อเพลิง ป่านนี้เนี่ยผมคงเหาะเหินไปทั่วโลก ผมคงบินไปดูทุ่งลาเวนเดอร์ที่ฮอกไกโด หรือว่าบินไปดูแสงเหนือที่แฟร์แบงก์ใน阿拉สกา แต่กระสือไม่สนใจอะไรเลย พอเธอ take off ปั๊บ แม่งตรงไปกินขี้อย่างเดียวเลย โอ้ ปวดหัวเลย เนี่ยคือถ้าแค่หิวขี้อะนะ มึงเดินไปกินก็ได้มั้ง ไม่เห็นจะต้องอาศัยพลังงานวิเศษอะไรเลย เคยได้ยินที่สไปเดอร์แมนพูดไหม พลังงานอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง นางนี่บอก แม่มึงสิสไปเดอร์แมน กูแค่จะกินขี้